เราก็ทำการเบิกของให้ลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าเน้นแท้ เราก็แท้นะครับ นี่ครับ เจ ดี Clutch ก็มีของมาเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าครับ นี่ตัวใหม่ครับ เสื้อเก่าครับ เสื้อสูบ เสื้อใหม่ครับ เสื้อสูบ นี่ก็คือก้ามปูนะครับ ก้ามปูเราก็จะได้เปลี่ยน เฟืองเกียร์ที่ทำงานสัมพันธ์กับก้ามปูเราก็เปลี่ยนให้นะครับ โซ่ล้อลิ้นครับ แผ่นคลัตช์ครับ เราเน้นแท้นะครับ ประเก็นครับ แท้ครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับเฟืองปั่นน้ำมันครับ แท้ครับ ซีลเกียร์ก็มาครับ กระบอกดันโซ่เราลิ้นก็มาครับ แท้ครับ ส่วนมากเราจะเน้นแท้ให้กับลูกค้านะครับ นี่ลูกสูบ แหวนครับ อย่าลืมติดตามช่องอาอยู่กับรถนะครับ ช่างอาอยู่กับรถในช่องเต็มนะครับ หรือใครมีการอยากสอบถามเรื่องซ่อมรถก็ สอบถามได้กันเข้ามาได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ อาจจะพูดติดติดขัดขัดหน่อยครับ เขิน